สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวประไพพนมเขตนะคะ เป็นครูประจำแผนกวิชาการบัญชีนะคะ อยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนในรายวิชากฎหมายทั่วไปเกี่ยวกับงานอาชีพนะคะ รหัสวิชา 30001 นะคะ-1051 นะ วันนี้ครูจะมาสอนในหน่วยที่2นะคะ เรื่องหนี้และการละเมิดนะคะ จุดประสงค์ประจำหน่วยนะคะ ข้อแรกนะคะ อธิบายความหมายของหนี้ได้นะคะ ข้อ2 อธิบายลักษณะของหนี้ได้ และข้อ3นะคะ อธิบายบ่อเกิดแห่งหนี้ได้นะ ความหมายของหนี้นะคะ หนี้หมายถึงความสัมพันธ์ทางกฎหมายนะคะ ระหว่างบุคคลตั้งแต่2ฝ่ายขึ้นไปนะคะ แต่ละฝ่ายจะมีกี่คนก็ได้ และด้วยความสัมพันธ์อันนี้นะคะ ฝ่ายที่เรียกว่าเจ้าหนี้นะคะ มีสิทธิ์บังคับฝ่ายที่เรียกว่าลูกหนี้นะคะ ให้กระทำการหรืองดเว้นกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อประโยชน์ของฝ่ายเจ้าหนี้นะคะ หรือจะกล่าวอีกอย่างทำนองอีกอย่างหนึ่งก็คือ ฝ่ายลูกหนี้มีหน้าที่ต้องกระทำหรืองดเว้นกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อประโยชน์ของฝ่ายเจ้าหนี้นะ ลักษณะสำคัญของหนี้นะคะ ตามมาตรา 194 นะคะ บทบัญญัติแห่งมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ บัญญัติว่าอาจแยกลักษณะสำคัญของหนี้ได้อยู่3ประการ ประการแรกนะคะ ต้องมีลูกหนี้และเจ้าหนี้นะคะ ประการที่2 ต้องมีความผูกพันในทางกฎหมายอันก่อให้เกิดสิทธิและหน้าที่ในเรื่องหนี้นะคะ และประการที่3นะคะ ต้องวัตถุแห่งหนี้นะคะ เป็นยังไงนะคะ มาดูนะคะ ลักษณะแรกนะคะ ต้องมีลูกหนี้และเจ้าหนี้นะคะ ก็หมายความว่าหนี้นั้นนะคะ ต้องมีคู่กรณีอยู่2ฝ่ายนะคะ ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ทรงสิทธิ์เรียกว่าเจ้าหนี้นะคะ และอีกฝ่ายนะคะ มีหน้าที่ จำเป็นต้องชำระหนี้เรียกว่าลูกหนี้ คู่กรณีแต่ละฝ่ายนะคะ อาจเป็นเพียงบุคคลคนเดียวหรือหลายคนก็ได้นะคะ และอาจจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นบุคคลหลายคนเป็นลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ร่วมอยู่อีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะ ลักษณะที่2นะคะ ต้องมีความผูกพันในทางกฎหมายนะคะ อันก่อให้เกิดสิทธิและหน้าที่ในเรื่องหนี้นะคะ ก็คือต้องมีความผูกพันในทางกฎหมาย อันก่อให้เกิดสิทธิและหน้าที่ในเรื่องหนี้ ซึ่งในบางกรณีนะ เป็นความผูกพันที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่างตอบแทนซึ่งกันและกันนะคะ ในระหว่างลูกหนี้และเจ้าหนี้ เช่น สัญญาซื้อขาย สัญญาแลกเปลี่ยน จ้างแรงงาน แต่บางกรณีนะคะ ก็จะเป็นความผูกพันที่ก่อให้เกิดหนี้แค่คู่กรณีแต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะ โดยอีกฝ่ายต้องชำระหนี้ตอบแทน เช่นสัญญาให้โดยเสน่หา สัญญาฝากทรัพย์โดยไม่มีบำเหน็จนะคะ เป็นต้นนะ ลักษณะที่3นะคะ ต้องวัตถุแห่งหนี้เป็นยังไง ก็คือข้อกำหนดว่าลูกหนี้จะปฏิบัติการชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้อย่างไรนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่เจ้าหนี้ให้ลูกหนี้ชำระนะคะ อาจจะเป็นจากการกระทำนะคะ เช่น เก๋ว่าจ้างขิงปลูกบ้านหนึ่งหลังนะคะ วัตถุประสงค์หนี้ที่ขิงต้องปฏิบัติการชำระหนี้ก็คือการสร้างบ้านหนึ่งหลังนั่นเอง 2จะเป็นงดเว้นการกระทำนะคะ เช่น เก๋ทำสัญญากับขิงนะคะ ซึ่งเป็นครูสอนตัดเสื้อของตนว่าจะไม่ตั้งร้าน และตัดเสื้อในละแวกเดียวกันกับร้านขิงนะคะ วัตถุแห่งหนี้ที่เก๋ต้องปฏิบัติก็คืองดเว้นไม่ตั้งร้านตัดเสื้อดังกล่าวนะคะ 3นะคะ ส่งมอบทรัพย์สินนะคะ กรณีส่งมอบก็อย่างเช่น เก๋ทำสัญญาขายเครื่องลายครามนะคะ ให้แก่ขิง วัตถุแห่งหนี้ที่เก๋ต้องปฏิบัติก็คือการโอนกรรมสิทธิ์ส่งมอบเครื่องลายครามนั้นให้แก่ขิงนะ บ่อเกิดแห่งหนี้นะคะ บ่อเกิดแห่งหนี้ก็คือหนี้อันมีผลบังคับตามกฎหมายนั้นนะคะ อาจเกิดจากมูลเหตุหลายประการนะคะ ซึ่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะมิได้บัญญัติไว้โดยเฉพาะว่าหนี้ มีที่มาหรือบ่อเกิดจากการอันใดบ้าง แต่จะพิจารณาสาระสำคัญโดยทั่วไปของประมวลกฎหมายนี้แล้วอาจจะแบ่งแยกที่มาหรือบ่อเกิดแห่งหนี้ได้ก็คือหนี้เกิดจากนิติกรรมแล้วก็หนี้เกิดจากนิติเหตุนะคะ เป็นยังไงหนี้เกิดจากนิติกรรมนะคะ ก็คือโดยปกติมักจะเกิดจากสัญญานะคะ ซึ่งเป็นการตกลงระหว่างบุคคลสองฝ่ายขึ้นไปนะ โดยมุ่งประสงค์จะก่อให้เกิดหนี้ขึ้นตามกฎหมายนะคะ ก็จะเป็นสัญญาต่างตอบแทน ซึ่งทั้งลูกหนี้และเจ้าหนี้นะคะ ต่างได้รับประโยชน์ตอบแทนซึ่งกันและกัน ก็อย่างเช่น สัญญาซื้อขายแลกเปลี่ยนจ้างแรงงาน จ้างทำของอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้น 2จะเป็นกรณีที่เป็นสัญญา ซึ่งคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์ตอบแทนเพียงฝ่ายเดียวก็อย่างเช่นสัญญาให้โดยเสน่หานะ 2หนี้เกิดจากนิติเหตุนะคะ ก็จะเป็นหนี้ที่ทำให้เกิดผลตามกฎหมายโดยไม่ได้เกิดจากการตกลงยินยอมกันนะคะ ก็ได้แก่ กรณีแรกนะคะกนะ กรณีกก็จะเป็นจัดการงานนอกสั่งนะคะ ก็คืองานนอกที่เขาไม่ได้สั่งก็คือการที่บุคคลหนึ่งนะคะเข้าไปจัดกิจการของผู้อื่นโดยที่เจ้าของกิจการนะคะไม่ได้ให้ทำหรือโดยมีสิทธิ์ที่จะทำงานนั้นแทนนะคะ หากบุคคลนั้นได้จัดการไปในทางที่เกิดประโยชน์ก็คือเข้าไปทำแล้วกิจการเกิดประโยชน์นะคะ ตามวัตถุประสงค์ที่เจ้าของกิจการพึงประสงค์นะคะย่อมมีสิทธิ์ที่จะได้สามารถเรียกร้องค่าใช้จ่ายที่ตนได้เสียไปจากเจ้าของกิจการนั้นคืนได้นะ ขอจะเป็นกรณีที่ ลาภมิควรได้ก็จะเป็นการที่บุคคลใดได้มาซึ่งทรัพย์สินใดทรัพย์สินหนึ่งนะคะเพราะการที่บุคคลอีกคนหนึ่งกระทำเพื่อชำระหนี้และเป็นทางให้บุคคลอีกหนึ่งคนหนึ่งฝ่ายนะคะเสียเปรียบ บุคคลผู้ใดรับทรัพย์นั้นไว้จำต้องคืนทรัพย์ให้แก่เขาก็อย่างเช่นนะคะเก๋ชำระหนี้แก่ขิงนะโดยสำคัญผิดว่าขิงเป็นเจ้าหนี้ตัวเองนะคะดังนั้นเก๋มีสิทธิ์เรียกร้องเงินนั้นคืนจากขิงได้นะคะ 3จะเป็นการละเมิดนะคะคือการที่บุคคลใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำการต่อบุคคลอื่นนะคะโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายแก่ชีวิตร่างกายนะคะเสรีภาพทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะผู้ละเมิดต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะคะแก่ผู้ได้รับความเสียหายนั้นก็อย่างเช่นเก๋ทำร้ายร่างกายขิงบาดเจ็บนะคะขิงย่อมมีสิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนะ ประเภทงอก็จะเป็นบทบัญญัติแห่งกฎหมายนะคะหนี้อันเกิดขึ้นโดยมีกฎหมายบัญญัติไว้นะคะในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนาะมาตรา 1563 นะคะกำหนดให้บุตร จำต้องเลี้ยงดูบิดามารดาหรือมาตรา 1564 นะคะกำหนดให้ บิดามารดานะคะจำเป็นต้องอุปการะเลี้ยงดู และให้การศึกษาตามสมควรแก่บุตรนะคะในระหว่างที่เป็นผู้เยาว์นะและต้องอุปการะเลี้ยงดูบุตรซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้วแต่ หาเลี้ยงตนเองไม่ได้ เฉพาะผู้ทุพพลภาพนะคะ ที่ บิดามารดาต้องดูแลต่อ ค่ะสำหรับบท หน่วยที่2นะคะครูก็จบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Google Classroom นะคะ เข้าไปช่องทางนี้เลยค่ะรหัสตามนี้เข้าไปกลุ่มของเราแผนกของเรานะคะ แล้วก็ สามารถดู YouTube ครูได้ในช่องทางชื่อนามสกุลครูเลยประไพพนมเขตนะคะ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้าไปที่ LINE เลยนะคะ สแกน QR code นะคะ แล้วก็เบอร์โทรครูเบอร์นี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ